สวัสดีครับสำหรับทริปนี้จะพาไป
You whisper good morning
จังหวัดชุมพรกันนะครับ มีโอกาสได้มาไหว้ศาลหลักเมือง เพื่อเป็นสิริมงคลแห่งชีวิตนะครับ
so gently in my ear.
สำหรับการมาเยือนในครั้งนี้ สำหรับศาลหลักเมืองในจังหวัดชุมพร เองก็ตั้งอยู่
I'm coming back to you, baby.
กึ่ง กลางของจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มีตลาดถนนคนเดิน
Soon be there.
ในยามเย็น ก็มีอาหารหลากหลาย นะครับ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆที่
Soon be there.
นำมาจัดจำหน่าย ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะ สบายๆ อากาศสบายนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับตามถนน จนเดินไปถึงวัน สักช่วงหนึ่งของถนนครับ ไปเจอร้านขนมหวาน คนนั่งรับประทานเยอะมากครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจ้าของร้านคนขายครับ จะต้องผจญคือ ฝูงผึ้งครับ และคนกินเองก็ต้องผจญกับผึ้งเช่นกันครับ ก็อร่อยอร่อยครับ แล้วก็เดินต่อไปกับถนน อา
So gently
อาหารนะฮะสำหรับอาหารในค่ำคืน เขาเรียกว่าถนนกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็สุดท้ายก็ไปปิดท้ายที่เล้งแซ่บครับ
coming back
อร่อย แล้วเจอกันใหม่ครับ